Give me the drop, some money.
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกเลยครับทิ้งจังหวะไปก่อนเลยนะครับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับจากนั้นเริ่มเต้นที่จังหวะที่เจ็ดนะครับใช้ปลายเท้าเป็นจุดหมุนนะครับพร้อมกับหมุนมือเข้านะครับจังหวะจะเป็น เจ็ดและตบแปดนะครับจากนั้นครับผมให้ก้าวขาซ้ายกระโดดไปข้างหน้าครับที่หนึ่ง สองลงสามนะครับขาขวาอยู่ข้างหน้านะจากนั้นครับผมให้วาดขาขวานะครับพร้อมกับหมุนแขนที่สี่และก้าวขาซ้ายออกแขนขวาขึ้นที่ห้าสลับซ้ายหกและสไลด์ไปทางด้านซ้ายต่อเลยครับที่เจ็ดและยกสะโพกสองครั้งแปดและหนึ่งจากนั้นครับผมวางขาขวาที่สองสะบัดซ้ายมือลงสามและกระโดดนะครับสะบัดด้านขวาครับที่สี่พร้อมกับย่ำขวาห้า หก เจ็ดและแปดนะครับจากนั้นครับผมให้วาดนะครับไปทางด้านซ้ายที่หนึ่ง สองนะครับจากนั้นบิดสะโพกซ้ายสามขวาสี่มือค่อยๆขึ้นครับห้าและหกและไหล่สองครั้งครับที่เจ็ด แปดจากนั้นกระโดดขาชิดนะครับมือทุบอกที่หนึ่งลงสองและขึ้นครับบิดมือสาม สี่และฟรีครับห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมก่อนที่จะไปฝึกนะครับฝากกดหัวใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ